จากพลังงานหน้าไพ่นะคะ เป็นของหลายๆคนหลายๆท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปของอาจารย์ในวันนี้นะคะ มีหลายๆคนหลายๆท่าน ได้หลุดพ้น จากเคราะห์กรรมวิบากกรรม ที่กำลังตามคุณหรือไล่ล่าคุณ มันได้จบสิ้น ลงแล้ว คุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ ฟื้นเป็นคนใหม่ ที่ไฉไลเฉิดฉายขึ้น ในชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเจอสิ่งสวยงามงดงามเข้ามาในชีวิตคุณ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่ถาโถมที่เล่นงาน อย่างต่อเนื่องในหลายๆปีที่ผ่านมา กำลังสิ้นสุดลงกำลังจบลง และผลบุญผลบารมีที่คุณสะสมมาอย่างยาวนานนะคะกำลังเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมให้คุณ มีชีวิตใหม่ มีโอกาสใหม่ๆ มีโชคลาภทางด้านการงานการเงิน ด้านครอบครัว สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ กำลังเปิดให้กับคุณ ฟ้ากำลังเปิดทางให้สำหรับพวกคุณทั้งหลาย จะมีหลายๆคนนะคะ จากดวงชะตาเนี่ยกำลังจะปุ๊บปั๊บรับทรัพย์รับโชคภายในเร็ววันนี้นะคะ ขอให้คุณเป็นดังคำที่อาจารย์ได้ทำนายลงไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ